สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อ การสร้างความยืดหยุ่นทางจิตใจ การสร้างความยืดหยุ่นทางจิตใจ รับมือกับความเปลี่ยนแปลงและความท้าทาย ชีวิตคือการเดินทางที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงและความไม่แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน สุขภาพ ความสัมพันธ์ หรือสถานการณ์ที่ไม่คาดฝัน การเผชิญหน้ากับสิ่งเหล่านี้ โดยไม่ยอมแพ้ และสามารถกลับมายืนหยัดได้อีกครั้ง คือความหมายของความยืดหยุ่นทางจิตใจ ไม่ใช่แค่การทนทานต่อความยากลำบาก แต่เป็นการเรียนรู้ เติบโต และปรับตัวจากประสบการณ์เหล่านั้น การมีจิตใจที่ยืดหยุ่นเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง เพราะมันช่วยให้เราไม่จมอยู่กับความผิดหวัง สามารถลุกขึ้นใหม่ได้เสมอ และเดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคง ทำไมความยืดหยุ่นทางจิตใจจึงสำคัญ คนเรามักคาดหวังว่า ความแข็งแกร่งไม่แสดงความอ่อนแอ และสามารถจัดการกับทุกสิ่งได้ด้วยตัวเอง ซึ่งบางครั้งอาจเป็นแรงกดดันที่ทำให้เราไม่กล้าที่จะล้มเหลว หรือขอความช่วยเหลือ การพัฒนาความยืดหยุ่นทางจิตใจ ช่วยให้รับมือกับความล้มเหลวได้ดีขึ้น มองความล้มเหลวเป็นโอกาสในการเรียนรู้ ไม่ใช่จุดมุ่งหมาย ปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าชีวิตจะพลิกผันแค่ไหน ก็สามารถหาทางปรับตัวและไปต่อได้ ลดความเครียดและภาวะซึมเศร้า จิตใจที่ยืดหยุ่นจะช่วยให้คุณฟื้นตัวจากอารมณ์ด้านลบได้เร็วขึ้น รักษาความสัมพันธ์ที่ดี เข้าใจและจัดการกับความท้าทายในความสัมพันธ์ได้อย่างสร้างสรรค์ ประสบความสำเร็จในระยะยาว ความสามารถในการฟื้นตัวจากอุปสรรค เป็นปัจจัยสำคัญสู่ความสำเร็จ องค์ประกอบของความยืดหยุ่นทางจิตใจ ความยืดหยุ่นทางจิตใจไม่ใช่สิ่งที่ติดตัวมาแต่เกิด แต่เป็นทักษะที่สามารถพัฒนาได้ โดยมีองค์ประกอบสำคัญดังนี้ 1. การตระหนักรู้ในตนเอง หรือ self awareness เข้าใจอารมณ์ ความคิด และปฏิกิริยาของตนเองต่อสถานการณ์ที่ยากลำบาก 2. การควบคุมอารมณ์ หรือ emotional regulation สามารถจัดการกับอารมณ์เชิงลบ เช่นความโกรธ ความเศร้า หรือความผิดหวังได้อย่างเหมาะสม 3. ทักษะการแก้ปัญหา หรือ problem solving skills สามารถวิเคราะห์ปัญหา กำหนดทางเลือก และลงมือแก้ไขได้อย่างมีประสิทธิภาพ 4. มุมมองเชิงบวก หรือ positive outlook ความสามารถในการมองหาสิ่งดีๆ แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก และเชื่อว่าสิ่งต่างๆ จะดีขึ้น 5. การสร้างความสัมพันธ์ หรือ building connections มีเครือข่ายทางสังคมที่แข็งแกร่ง และสามารถขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นได้เมื่อจำเป็น เคล็ดลับการสร้างความยืดหยุ่นทางจิตใจ การสร้างจิตใจที่ยืดหยุ่นต้องอาศัยการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอในชีวิตประจำวัน ลองนำแนวทางเหล่านี้ไปปรับใช้ 1. ฝึกคิดบวกและมองโลกในแง่ดี แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ลองมองหาโอกาสในการเรียนรู้ หรือสิ่งดีๆ เล็กๆ น้อยๆ ที่ยังคงมีอยู่ การเปลี่ยนมุมมองจะช่วยให้คุณรับมือกับสถานการณ์ได้ดีขึ้น ตัวอย่างเช่น แทนที่จะจมอยู่กับความผิดหวังจากการเลื่อนตำแหน่ง ลองคิดว่านี่คือโอกาสที่คุณจะได้พัฒนาทักษะใหม่ๆ หรือสำรวจเส้นทางอาชีพอื่นๆ 2. พัฒนาทักษะการแก้ปัญหา เมื่อเผชิญหน้ากับปัญหา อย่าเพิ่งตื่นตระหนก ลองทำตามขั้นตอนเหล่านี้ 1. ระบุปัญหาให้ชัดเจน 2. ระดมความคิดหาวิธีแก้ปัญหาที่เป็นไปได้ทั้งหมด 3. ประเมินข้อดีข้อเสียของแต่ละวิธี 4. เลือกวิธีที่ดีที่สุดและลงมือทำ 5. ประเมินผลและปรับเปลี่ยนหากจำเป็น สร้างเครือข่ายทางสังคมที่แข็งแกร่ง มีเพื่อน ครอบครัว หรือคนที่คุณไว้ใจที่สามารถพูดคุย ระบายความรู้สึก และขอคำแนะนำได้ การมีระบบสนับสนุนที่ดีเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่ยากลำบาก เทคนิค ลองนัดเจอกับเพื่อนสนิทเป็นประจำ หรือเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมที่คุณสนใจ ดูแลสุขภาพกายและใจ ร่างกายที่แข็งแรงเป็นรากฐานของจิตใจที่แข็งแกร่ง ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ช่วยลดความเครียดและเพิ่มอารมณ์ดี นอนหลับให้เพียงพอ การพักผ่อนที่ดีช่วยให้สมองทำงานได้เต็มที่ ทานอาหารที่มีประโยชน์ ส่งเสริมสุขภาพโดยรวม ฝึกสติหรือ mindfulness และทำสมาธิ ช่วยให้จิตใจสงบและตระหนักรู้ถึงปัจจุบัน กำหนดเป้าหมายที่บรรลุได้ การมีเป้าหมายที่ชัดเจน และสามารถทำได้จริง จะช่วยให้คุณมีแรงจูงใจ และรู้สึกว่าควบคุมชีวิตได้ เทคนิค แบ่งเป้าหมายใหญ่ให้เป็นเป้าหมายย่อยๆ เพื่อให้ง่ายต่อการลงมือทำและเฉลิมฉลองความสำเร็จเล็กๆ เรียนรู้จากประสบการณ์ ทุกครั้งที่เผชิญหน้ากับความท้าทาย ไม่ว่าสำเร็จหรือล้มเหลว ให้ใช้โอกาสนั้นในการทบทวนว่า คุณได้เรียนรู้อะไรบ้าง อะไรคือสิ่งที่คุณสามารถทำได้ดีขึ้นในครั้งต่อไป คำถามที่จะถามตัวเอง ฉันได้เรียนรู้อะไรจากสถานการณ์นี้ ครั้งหน้าฉันจะรับมือต่างออกไปได้อย่างไร และอย่าลืม รู้จักขอความช่วยเหลือ การขอความช่วยเหลือไม่ใช่สัญญาณของความอ่อนแอ แต่เป็นความฉลาดและความกล้าหาญที่จะรู้ว่าเมื่อไหร่ที่ควรพึ่งพาผู้อื่น อย่าลังเลที่จะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ หากรู้สึกว่าสถานการณ์เกินกำลัง ฝึกความยืดหยุ่นในการคิด บางครั้งเราอาจยึดติดกับความคิดเดิมๆหรือมองปัญหาแค่ด้านเดียว ลองฝึกคิดนอกกรอบ หรือพยายามมองหาทางเลือกใหม่ๆ ที่ไม่เคยคิดมาก่อน เทคนิค ลองทำ brainstorming หรือปรึกษาคนที่มีมุมมองแตกต่างออกไป การสร้างความยืดหยุ่นทางจิตใจเป็นกระบวนการที่ต่อเนื่อง ยิ่งคุณฝึกฝนมากเท่าไร จิตใจของคุณก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น ทำให้คุณพร้อมเผชิญหน้ากับทุกความท้าทายในชีวิตได้อย่างมั่นใจและสงบ หวังว่าเรื่องราวที่แบ่งปันไป จะช่วยจุดประกายและส่งพลังให้คุณก้าวสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่นะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆ จากช่อง Ignite Your Life สู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเรานะครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดี มีความสุข